สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ ครูเบลก็จะมาสอนเพลง Happy Birthday แบบเวอร์ชันง่ายๆนะคะ ในคีย์ C major ค่ะ ก็ใครอยากฝึกเล่นนะคะ เรามาเริ่มฝึกไปพร้อมกันได้เลยค่ะ เป็นเวอร์ชันง่ายนะคะ ทีนี้เราจะฝึกที่มือขวาก่อนนะคะ มือขวาจะเริ่มด้วยซอค่ะ ตรงนี้เป็นโด middle C นะคะ ตรงกลางเราจะเริ่มที่ซอลสูงขึ้นมาตรงนี้นะคะ ซอลด้วยนิ้วหนึ่งนะคะ เรามาฝึกมือขวาไปพร้อมกันช้าๆเลยนะคะก็จะเริ่มจากซอล ซอล ซอล ลา ซอล โด นิ้วสี่ โด ที สอง ซอล ซอล ลา ซอล เล นิ้วห้านะคะ เล โด สอง แล้วซอล ซอล ซอล คราวนี้ซอลสูงนะคะ ใช้นิ้วห้า ซอล แล้วก็มีนิ้วสาม มีโด นิ้วหนึ่งโด ที กลับนิ้วสองมานะคะ ที แล้วก็ลานิ้วหนึ่งค่ะ ลา ต่อมาเป็นฟาฟานิ้วห้านะคะ ฟาฟา แล้วก็มีนิ้วสี่ มี โด เร นิ้วสาม เร โด สอง คราวนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูเป็นตัวอย่างในมือขวาทั้งหมดนะคะ ก็เริ่มที่ซอลเลยนะคะ ซอล ซอล ลา ซอล โด ที สอง ซอล ซอล ลา ซอล เร โด สอง ซอล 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 มี โด ที ลา นี่ค้างไว้หน่อยนะคะ แล้วก็ ฟา ฟา มี โด เร โด มาฝึกมือซ้ายกันนะคะ ก็ถ้าทุกคนฝึกมือขวาคล่องแล้ว เดี๋ยวเรามาฝึกมือซ้ายให้คล่องแล้วค่อยรวมสองมือกันนะคะ ก็มือซ้ายนะคะ ทีนี้ดูในเพลงนิดนึงนะคะ ก็คือในเพลงนี้เนี่ยจะมีคอร์ด C กับ จี เซเว่น นะคะ ก็เดี๋ยวกดยังไงเดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลย ห้องแรกนะคะจะเป็นคอร์ด C นะคะ ก็จะเริ่มที่จังหวะหยุดก่อน แล้วก็ค่อยกด ซอลโดนะคะอันนี้ middle C โด middle C นะคะ เราจะอยู่ตรงนี้ ห้องแรกจะเป็นจังหวะหยุด แล้วก็จังหวะที่สองกับสามเรากดซอลโดพร้อมกัน สอง สาม นะคะ ห้องนึงมีสามจังหวะนะคะอ พอห้องต่อมาห้องที่สองนะคะ จะเป็นหยุดจังหวะแรก แล้วก็เราเหยียบลงมานะคะ อันนี้เราจะกดที่ซอลกับฟานะคะ เมื่อกี้เราอยู่ซอลโดใช่ไหมคะ เราขยับลงมา นิ้วหนึ่งก็จะมาอยู่ที่ซอลแล้วก็ฟา ซอลฟาเป็นจังหวะที่สอง สาม ห้องต่อมาหยุด ส ง สาม แบบนี้นะคะ พอห้องที่สี่นะคะ ก็จะเป็นหยุดแล้วก็กดมีซอนพร้อมกัน สอง สาม หยุดแล้วมาโดตรงกลาง โด นะคะ แล้วก็หยุด แล้วลาโดนะคะ เป็นจังหวะที่สอง สาม สอง สาม หยุด แล้วก็เป็นซอโดนะคะ สอง สาม แล้วห้องที่แปด ห้องสุดท้ายเราเลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะคะ กดฟาซอน จังหวะที่หนึ่ง แล้วก็จังหวะที่สอง สาม จะเป็นมีซอน หนึ่ง สอง แบบนี้นะคะ คราวนี้เดี๋ยวจะกดให้ดูทั้งหมดอีกทีนะคะ แล้วก็นับจังหวะไปด้วยนะคะ ห้องแรกค่ะ เป็นหยุด สอง สาม หยุด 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 สอง สาม หนึ่ง สอง สาม พอเราฝึกทีละมือคล่องแล้วนะคะ ก็ทั้งมือขวาแล้วก็มือซ้าย เราลองมารวมสองมือกันเลยนะคะ ก็มือขวาเริ่มที่ซอล มือซ้ายจะเริ่มที่ซอลกับโดตรงนี้เนาะ แต่ว่าเริ่มจังหวะที่สองนะคะ ดูไปพร้อมๆกันแบบช้าๆเลยนะคะ เริ่มที่โซโซลา พร้อมโซโดมือซ้าย ลาโซ แล้วก็โด ตรงนี้กดโดมือซ้ายยกนะคะ แล้วก็ค่อยมาทีพร้อมมือซ้าย ที แล้วก็โซโซลา พร้อมมือซ้าย ลาโซ แล้วมาเล เลโด พร้อมมือซ้าย แล้วก็โซโซโซ พร้อมมือซ้ายโด มี แล้วก็มือขวามาโด ที พร้อมลาโด ที ลา แล้วก็ค่อย ฟา ฟา มี มี โด เร พร้อมมือซ้ายฟาซอน เร แล้วก็โด โด